นี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตากแล้วก็มีคนเข้ามาดูคลิปนี้กันเยอะมากมันเป็นนาทีชีวิต
ใช่
ของผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งนะครับกำลังจะจมน้ำกำลังจะจมแม่น้ำอยู่แล้วปรากฏว่ามีเรือของนักท่องเที่ยวเนี่ยผ่านมาพอดีแล้วเลยไปด้วยนะอันนี้ต้องชื่นชมนักท่องเที่ยวนะครับว่าเป็นคนที่ความรู้สึกคือเซนส์ดีมากวนเรือกลับไปแล้วก็ช่วยได้ไปดูคลิปนี้กันครับ
ชูชีพชูชีพ เอามือมาชูชีพชูชีพก่อน ชูชีพยืนชูชีพให้ยืนชูชีพให้ เอาไม่เป็นไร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  เดี๋ยว ให้เขาเข้าก่อน เอาไว้ก่อนไว้จับไว้ก่อน จับไว้ก่อนพักก่อนพักก่อนน้ำเลยไอ้น้องแล้วต่อชูชีพได้ไหม
มันเป็นนาทีชีวิตที่ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้โชคดีมาก
มาก
เขาไม่ใช่กำลังเล่นน้ำหรือว่ายน้ำนะครับกำลังจะจมน้ำแล้วเห็นไหมยื่นชูชีพให้นี่คือการช่วยที่ถูกต้องมากเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนี่คือนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวชมสองฝั่งแม่น้ำเมย
ค่ะ
ไม่เคยไปแต่ดูคลิปนี้สวยจังเนี่ยเป็นเราเราก็อุ้ยสวยจังเลยอากาศก็ดีแดดก็ดีเห็นไหมแต่ปรากฏว่ากำลังท่องเที่ยวกำลังเพลินกับวิวสองข้างทางก็ไปสะดุดกับเนี่ยครับเอ้ามีสองคนนี้ดูแวบแรกเล่นน้ำกันหรือเปล่าไม่ใช่เพราะผู้หญิงตะโกนขอความช่วยเหลือ
อืม อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวบอกกลับเรือแล้วไปช่วยได้ทันนะครับคุณผู้ชมสองคนนี้ออกมาเนี่ยคือน้ำเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งว่ายกลับไปนิดเดียวเอง
อืม
น่าจะว่ายได้หรือเปล่าเอาจริงๆในพื้นที่เนี่ยน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวไหลแรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยได้คุณผู้ชมแต่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าการช่วยเหลือแบบนี้ถูกต้องคือยังไง
คืออย่างนี้ก็คือโยนอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ให้เขาก่อนเลยนะคะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมมีนะห่วงยางชูชีพโยนไปก่อนเลยค่ะ แล้วค่อยๆให้เขาเกาะไว้ จากนั้นเนี่ยดึงเขามาชิดตรงขอบเรือเห็นไหมคะ
ครับ
เขาทำตามขั้นตอนหมดเลย ข้อห้ามในการที่ช่วยคนจมน้ำคือคุณไม่ควรกระโดดลงไปตัวเปล่าๆนะ
ครับ
เพราะคนจมน้ำอ่ะนาทีนั้นเขาตกใจอยู่ละบางทีกระชากเราตะเกียกตะกายเหนี่ยวรั้งคนช่วย
ถูก
ปรากฏจมลงไปทั้งคู่ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นโอ้โหหลายคนชื่นชม ตอนนี้คนเข้าไปดูมากกว่า 1,200,000 ครั้ง ส่วนคลิปที่เข้าไปช่วย 2 คนไว้ดูมากกว่า 7 ล้านครั้งแล้วค่ะ
ครับ